ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 5 นะครับ เขากำหนดให้รูปสามเหลี่ยม ABC นะครับ ABC คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม ADE นะครับ เป็นสามเหลี่ยมคล้าย โดยมีอัตราส่วนตามนี้นะครับก็คือ AD นะครับ อันนี้คือของรูปใหญ่ใช่ไหมครับ หารด้วย AB ของรูปเล็กนะครับ เป็น K นะครับ DE อันนี้ของรูปใหญ่ หารด้วยของรูปเล็กได้ K นะครับ แล้วก็ AE ฝั่งนี้ของด้านใหญ่ หารด้วยของด้านเล็กก็เป็น K เหมือนกันนะครับ เป็นสัดส่วน K เขาบอกว่าถ้าให้เวกเตอร์ u นะครับ เท่ากับเวกเตอร์ AB นะครับอันนี้กำหนดให้เป็นเวกเตอร์ u แล้วก็เวกเตอร์ BC เนี่ยกำหนดให้เท่ากับเวกเตอร์ v นะครับ เขาให้แสดงว่า k คูณเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v นะครับ จะเท่ากับ k คูณเวกเตอร์ u บวก k คูณเวกเตอร์ v นะครับวิธีทำจากโจทย์นะครับ เราจะได้ว่านะครับ จะได้ว่านี่ครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ สัดส่วนอันนี้ขนาดใช่ไหมครับ ขนาดของความยาวด้าน AB เวกเตอร์ AB นะครับ จะเท่ากับ K AD นะครับได้สามด้านใช่ไหมครับ มันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ BC ขนาดความยาวของเวกเตอร์ BC จะเท่ากับ K ถูกไหมเนี่ย ไม่ถูกนะครับเอาใหม่ AD ขนาดของมันจะเท่ากับ K ของ AB นะครับ อันนี้โจทย์กำหนดมาใช่ไหมครับว่าความยาวด้าน AD จะเท่ากับ K คูณกับความยาวด้าน AB นะครับ แล้วก็ DE เวกเตอร์ขนาดของเวกเตอร์ DE มันจะเท่ากับ K คูณกับขนาดของเวกเตอร์ BC แล้วก็เวกเตอร์ AE จะเท่ากับ K ขนาดเวกเตอร์ AC แล้วก็ เรา ทราบว่านะครับ ดูจากรูปนะครับ เวกเตอร์ AB กับเวกเตอร์ AD เป็นยังไงครับ อยู่บน เส้นตรงเดียวกันเลยนะครับ ก็แสดงว่ามัน ขนานกันใช่ไหมครับอันนี้ก็ขนานกัน AC กับ AE ก็ขนานกัน เอาคู่ไหนก่อน ขนานกันนะครับ แล้วก็ จากคุณสมบัติข้างบน เดี๋ยวว่าขนานกันก่อน เราทราบว่า AD ขนานกับ AB DE ขนานกับ BC แล้วก็ AE ขนานกับ AC ดังนั้น โดยนิยามนะครับ AD เท่ากับขนาดเวกเตอร์ AD ไม่ใช่ขนาดเวกเตอร์ AD เท่ากับ K คูณกับเวกเตอร์ AB นะครับ DE เท่ากับ K BC และ เวกเตอร์ AE เท่ากับ K คูณกับเวกเตอร์ AC นะครับ แล้วยังไงต่อครับทีนี้ U บวก V U บวก V ก็คือเวกเตอร์ AC ใช่ไหมครับ พิจารณา เวกเตอร์ AC ของเรา เท่ากับ AC เกิดจาก นี่ใช่ไหมครับ AB บวก BC นะครับ แต่ว่า AB คือเวกเตอร์ U BC คือเวกเตอร์ V นะครับ ต่อ ทีนี้ มาดู พิจารณาอีกอันหนึ่งนะครับ พิจารณา AE เกิดจาก AE ตรงนี้ใช่ไหมครับ เกิดจาก AD บวก DE นะครับ AD DE แต่ว่า AD ของเราเป็นยังไงครับ เท่ากับ K เวกเตอร์ AB ใช่ไหมครับ แล้วก็เวกเตอร์ AE เวกเตอร์ DE ก็คือ KBC นะครับ K คูณเวกเตอร์ BC อันนี้ก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ AB คือเวกเตอร์ U เวกเตอร์ BC คือเวกเตอร์ V ครับ เราก็ใช้ตรงนี้อีกนะครับ เดี๋ยวแทรกก่อน ดังนั้น KAC เท่ากับ K คูณ U บวก V นี่หนึ่ง 2แล้วก็ 3จาก 1 2 และ 3 จะได้ว่านะครับ AE ของเรานะครับแทนด้วย k คูณเวกเตอร์ u บวก k คูณเวกเตอร์ v นะครับ KAC ของเราแทนด้วย k คูณเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v นะครับ ก็จะกลายเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ โอเค อันนี้คือสิ่งที่โจทย์อยากให้เราแสดงนะครับ ความหมายของมันคืออะไรนะครับ ความหมายของมันคือ ถ้าเรามีเวกเตอร์ 2 ตัวที่บวกกันอยู่นะครับ แล้วเอาค่าคงที่เอาสเกลาร์มาคูณนะครับ เราสามารถเอาสเกลาร์กระจายเข้าไปข้างในได้แบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นความหมายของตัวอย่างนี้นะครับ